สวัสดีครับก็ JOGORO Channel ครับผมโจคนเดิมเหมือนเดิมฮะก็คลิปนี้ตามหัวข้อฮะหลังจากที่ติดค้างกันไว้ที่ผมไปคั่นรายการอ่าไป test เจ้า อาร์ หนึ่งแปดห้า ดี บี เรื่องต่อ sub out และเบสบางขอคั่นคลิปนั้นไปก่อนแล้วก็มาต่อกันด้วยคลิปนี้นะฮะก็มาถึงการรีวิวเปรียบเทียบฮะระหว่าง soundbar สองประเภทละกันนะฮะเจ้า Mackie CR Stealth Bar ที่เป็น soundbar ประเภท All in One ก็คือมีเบสในตัวฮะคือแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเบสที่จะแทน Subwoofer ได้แต่ถือว่ามีเบสในตัวเป็น soundbar All in One ที่สำหรับไว้ใช้กับเดสก์ท็อปหรือใช้กับ พี ซี อย่างที่รู้จักเรารู้จักกันฮะก็คือคอมพิวเตอร์นี่แหละมารีวิวเปรียบเทียบกับ soundbar Samsung ที สี่สองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะฮะเป็นเวอร์ชันที่ Subwoofer ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบใช้สายต่ออยู่จะไม่ใช่แบบไร้สายซึ่งเจ้า Samsung ที สี่สองศูนย์ เนี่ยเป็น soundbar ประเภทแบบที่ออกแบบมาให้ใช้กับทีวีจะมีพวกระบบเสียง ดี ที เอส จำลอง ดี ที เอส มาให้จำลอง Dolby สองจุดศูนย์ มาให้อยู่ในตัวของมันด้วยมีลูกเล่นให้ปรับด้วยอะไรประมาณนี้นะนี้จะลองมาเทียบกันที่ว่า Soundbar All in One ที่ทำมาเพื่อคอมพิวเตอร์เนี่ยกับ Soundbar Samsung ที สี่สองศูนย์ ที่ทำมาสำหรับใช้กับทีวีเนี่ยแต่ผมเอามาใช้งานกับคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วเอามา test เป็นการ test แบบเปิดเพลงเนี่ยที่ไม่ใช่การดูหนังเนี่ยเราดูซิว่าเสียงเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปทางไหนแต่ต้องบอกก่อนว่าเนื่องด้วยเจ้า ที สี่สองศูนย์ เนี่ยเขาเป็น soundbar ที่มีซับวูเฟอร์พ่วงมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการ test ครั้งนี้ผมจะ test Mackie CR Stealth Bar เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อซับวูเฟอร์กับเจ้า Edifier ที ห้า ด้วยนะจะได้ให้ความรู้สึกว่าโอเคมี sub ทั้งคู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไปมากกว่ากันแล้วก็จะมีการ test อีกแบบตัดก็ไปด้วยก็คือทั้งสองตัวเลยทั้ง Mackie แล้วก็ Samsung เลยเนี่ยจะเปิดแบบไม่มีซับวูเฟอร์กับแบบมีซับวูเฟอร์นะฮะเดี๋ยวเสียงมันจะแตกต่างกันไปในแบบไหนเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยฮะ
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like It was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. Can I take you there? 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 Can I take you there?
เป็นยังไงบ้างฮะ ระหว่าง Mackie CR Stealth Bar ลำโพงเดสก์ท็อปกับเจ้า ที สี่สองศูนย์ ลำโพงที่ใช้กับทีวีแต่ผมมามาใช้เปิดกับคอม <laughs> แล้วก็เปิดเพลงเป็นไงบ้างฮะการฟังเพลงออกมา เอ่อความเห็นส่วนตัวนะจะต้องบอกว่าจริงเนี่ย Mackie เนี่ยมันมันโอเคในระดับที่ที่เหมาะกับการใช้งานแบบครบเครื่องจริงๆฮะดูหนังฟังเพลงก็ได้ แต่ตัวมันเองเนี่ยจะไม่มีพวกระบบจำลองเสียงรอบทิศทางแบบพวก ดี ที เอส หรือว่า Dolby มาให้ในตัวนะฮะแต่เขาจะมีแค่แบบเป็นโหมด Music โหมดดูหนัง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ surround นะ เป็นแค่เน้นรายละเอียดเพิ่มความกระหึ่มของพวกเบสเลยในการดูหนัง อย่างตัวเจ้า Mackie เนี่ยผมมองว่าเสียงเขาจะเด่นไปทางแบบค่อนข้างที่จะชัดในย่านเสียงกลางนะฮะค่อนข้างที่จะคมชัดเลยฟังเพลงรู้สึกว่ามันถ้าเปรียบเทียบนะมันจะเสียงจะไปคล้ายทางฝั่งของ Edifier มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้า ที สี่สองศูนย์ เนี่ยเสียงเขาเนี่ยค่อนข้างต้องบอกตรงนี้เลยค่อนข้างที่จะชอบ ผมให้เสียงของมันเนี่ยไปทางความใกล้เคียงกับเจ้า Klipsch The Five คือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้นะฮะผมเปิดสลับกันระหว่าง Soundbar กับ Klipsch The Five แต่ณทุกวันนี้ผมเปิด ที สี่สองศูนย์ เนี่ยในการฟังเพลงเนี่ยบ่อยกว่าเจ้า Klipsch The Five อีกต้องต้องบอกตรงๆเลยนะฮะไฟ Maclaren เนี่ยโดยบุคลิก ปกติเสียงของเขาแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของเบสที่นำขึ้นมา มันทำให้เสียงกลางเสียงแหลมของเขาเนี่ยมันจะไม่โดดสูงเกินเกินไป จากถ้าเกิดฟังจากในเสียงที่ผมอัดผ่านอย่างเงี้ยนะครับแทบจะโดนย่านเบสเนี่ยกลบไปเลย แต่ถ้าเกิดฟังจริงนะมันไม่ถึงกับกลบนะมันอยู่ในในในสัดส่วนที่พอดีเลยกำลังกลมกล่อมกำลังหวานเลย ซึ่งแน่นอนนะมันจะไปทางเดียวกับเนี่ยเจ้า ที สี่สองศูนย์เนี่ยถ้าเกิดเราฟังผ่านทางที่ผมอัดเนี่ยมันจะโดนเสียงของซับวูเฟอร์ของตัวมันเนี่ยแทบจะกลบเสียงกลางและเสียงแหลมมาเลย แต่ถ้าเกิดลองฟังจริงๆต่อหน้าสดๆเนี่ยมันจะกำลังพอดีเลย ผมฟังแล้วผมชอบแล้วกันนะผมชอบแบบเสียงสไตล์นี้มากต้องบอกตรงนี้เลยว่าชอบ แต่ข้อนั่นแหละข้อดีของเจ้า Mackie นะคือเขามีช่องต่อ Line out ซึ่งสามารถไปต่อกับลำโพงอื่น หรือว่าต่อกับซับวูเฟอร์ตัวไหนก็ได้นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ที สี่สองศูนย์ เนี่ยไปต่อซับวูเฟอร์ตัวอื่นไม่ได้ และซับวูเฟอร์ของมันเองนะก็จะไปต่อ ลำโพงอื่นไม่ได้เช่นกัน นอกจากว่าจะต่อสายแปลงใครเก่งช่างก็อาจจะแปลงได้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันแปลงได้หรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละซับวูเฟอร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจูนเสียงมาพอดีกับเจ้า ที สี่สองศูนย์ แหละ มันเลยแบบค่อนข้างลงตัวซึ่งให้ผมชอบเลยฮะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันที่เขามีมาให้บ้าง ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาจะมีโหมด surround มาให้ด้วยนะ แล้วก็รองรับพวก Dolby สองจุดศูนย์ หรือยังไงนะ แล้วก็มี ดี ที เอส มาให้ด้วยนะฮะ เป็นระบบจำลองเสียงของสองค่าย Dolby ทั้ง ดี ที เอส เลย ซึ่งถ้าไปดูพวกหนัง Netflix หรือว่า Dolby ที่เขา ปรับแต่งมาใส่เสียงของค่าย ดี ที เอส หรือว่า Dolby มาเจ้าตัวนี้ก็จะรองรับด้วย แล้วก็ตัวมันมีโหมด surround นะฮะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด surround ได้มามันก็จะจำลองเสียงรอบทิศทางทำให้เสียงเนี่ยมันกว้างขึ้นนิดนึง แต่ข้อเสียของเจ้า ที สี่สองศูนย์ เนี่ยเขาจะมีช่องเชื่อมต่อมาให้ที่ใช้งานในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นนะได้แค่ สอง อย่างก็คือเป็นช่อง Optical ซึ่งก็อาจจะต่อกับทีวีที่มี Optical ได้อีกอันนึงก็คือเป็นบลูทูธนะซึ่งเป็นบลูทูธถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เลยตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเก่าละซึ่งแน่นอนนะการเชื่อมต่อมันไม่ไม่ค่อยหลากหลาย ยังไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี แต่เขามีช่อง ยู เอส บี มาให้แต่ ยู เอส บี ตรงนี้ไม่ใช่ช่องที่ต่อสำหรับเสียงนะเป็นการที่จะเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยมาใส่เพื่อเล่นเพลงผ่าน ยู เอส บี ได้ จะใช้ ยู เอส บี ตัวนี้ไปต่อกับกับคอมหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะนี่คือข้อเสียของคือช่องเชื่อมต่อน้อย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะราคากับคุณภาพเสียงเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เอามาใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าคอมคุณไม่มีช่องต่อที่เข้าก็ใช้ต่อบลูทูธก็ได้ก็ยังพอถูถ่ายไปได้ ถือว่าโอเคและคุ้มค่ามากเลยราคา สองพัน นะฮะลองหาโค้ดส่วนลดดูใน Shopee ก็ได้ประมาณ สองพัน เศษนะฮะเขามี สอง เวอร์ชันหรือ สาม เวอร์ชันเนี่ยผมไม่แน่ใจมีกล่องฟ้าแล้วก็เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจนะซึ่งมันจะมีเวอร์ชันที่ใหม่กว่าเนี่ยเขาจะเป็นซับวูเฟอร์แบบแบบไร้สายนะฮะคือเชื่อมต่อกับ soundbar แบบไม่ต้องมีสายข้อดีของซับวูเฟอร์นั้นก็คือคุณสามารถที่จะไปตั้งซับวูเฟอร์ไว้ห่างจาก soundbar ในระยะไกลได้นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่ามันรองรับกี่เมตร แต่ข้อเสียของซับวูเฟอร์ไร้สายก็คือมันมีโอกาสที่สัญญาณมันจะขาดหายได้นะฮะเป็นบางช่วงถ้าเกิดว่าจังหวะคลื่นสัญญาณมันไม่ดีนะ ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเจ้า ที สี่สองศูนย์ แต่เรื่องของเจ้า Mackie เนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้งานในหน้าคอมโดยเฉพาะแล้วก็การเชื่อมต่อที่หลากหลายมากนะตอนนั้นก็ลองพิจารณาดูครับว่าเพื่อนชอบตัวไหนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเปรียบเทียบเจ้า ที สี่สองศูนย์ เนี่ยกับ แอล จี เอส เอ็น สี่ ตอนนี้อยู่บนใช้ทีวีบนห้องผมละเหมาะของการใช้ทีวีผมเอาไว้ใช้กับทีวีอ่าหกสิบไม่แน่ใจว่า หกสิบ นิ้วหรือ หกสิบห้า นิ้วนะจำไม่ได้แล้วทีวีกำลังดีเลยตัวนั้น แต่เนี่ยแหละผมก็ bye bye ไปแล้วว่าทำไมถึงเอา เอส เอ็น สี่ ขึ้นไปใช้กับทีวีเพราะมันไม่เหมาะกับการใช้หน้าคอมนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้หน้าคอมยังไงเนี่ยมาพูดกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จากกันประมาณนี้นะฮะกันก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยหาลำโพงใหม่ๆมารีวิวเดี๋ยวตอนนี้เล็ง Edifier อาร์ เก้าเก้าศูนย์ บี ที เป็นลำโพงตัวใหม่จาก Edifier เลยเป็นลำโพงราคาประหยัดประมาณ สองพัน กว่าบาทฮะแต่ว่าเชื่อมต่อแอป Edifier Connect ได้ Bluetooth เวอร์ชันล่าสุด ห้าจุดสี่ แล้วก็มีช่องต่อ อาร์ ซี เอ ลองมาลอง test กันดูว่า จะเป็นไปทางแนวไหนฮะช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนหรือต้นต้นเดือนหน้าแล้วกันปลายปลายเดือนนี้หรือว่าต้นต้นเดือนหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวลองรับชมดูนะคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ